ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้เรียนรู้ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่หลักสูตรกำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ท้องถิ่น และเหมาะสมกับนักเรียน ข้าพเจ้าและคณะครูได้มีการสร้างพัฒนาและใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ข้าพเจ้า จัดทำชุดกิจกรรม การเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพลศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นักเรียนได้รับการวัด และประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้รับการพัฒนาและแก้ปัญหาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ในชั้นเรียนมีบรรยากาศสะอาดน่าอยู่น่าเรียนเสมือนบ้าน มีมุมความรู้ มุมรักการอ่าน มุมนำเสนอผลงาน และมุมสื่อการเรียนรู้ที่เป็นประโยชน์ นักเรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 การส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีข้อมูลสารสนเทศ ด้านผลการเรียนตลอดปีการศึกษา นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ผ่านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไข ปรับปรุง พัฒนาในเรื่องความประพฤติการเรียนให้เหมาะสมอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถตามหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา และได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยสื่อ นวัตกรรมที่ครูผู้สอนสร้างขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้รับการกำกับติดตาม ดูแลช่วยเหลือ โดยการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ด้านพฤติกรรม และด้านการเรียนอย่างเหมาะสม ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยเทคนิค วิธีการสอนรูปแบบใหม่ๆ อย่างหลากหลายและทันสมัย นักเรียนได้รับการแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ จากกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ อย่างเหมาะสมและเป็นระบบ นักเรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมที่ครูผู้สอนได้สร้างขึ้น สภาพปัญหาที่ต้องการแก้ไข คะแนนจัดการเรียนรู้การสร้างเสริม สุขภาพ สมรรถภาพ การป้องกันโรค และความปลอดภัยในชีวิต รายวิชาสุขศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษาค่อนข้างต่ำ ประเด็นท้าทาย เรื่องการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ การป้องกันโรค และความปลอดภัยในชีวิตร่วมกับการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ประกอบการเรียนรู้ แบบกลุ่มช่วยรายบุคคลเชิงประยุกต์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนอนุบาลไพรบึง วิธีการดำเนินการ 1. วิเคราะห์ปัญหาการเรียนรายบุคคลในการเรียนรู้ 2. จัดทำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ 3. ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 4. ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ 5. ดำเนินการวัดและประเมินผล และบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 6. สรุป และรายงานผลการพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1 นักเรียนร้อยละ 80 มีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ สมรรถภาพ การป้องกันโรค และความปลอดภัยในชีวิตที่สูงขึ้น 2 นักเรียนสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ 80 มีคะแนนจัดการเรียนรู้การสร้างเสริม สุขภาพ สมรรถภาพ การป้องกันโรค และความปลอดภัย ในชีวิต รายวิชาสุขศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพลศึกษาที่สูงขึ้น ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ